ค่ะ NationChannel ระวังภัยและโอเคเนชั่นนะคะเชิญคุณผู้ชมนะคะ ทุกปีเนี่ยปกติปลายปีเราก็จะมีการโหวตข่าวเด่นในรอบปีนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะเราเปลี่ยนค่ะ
อืม
เราเชิญชวนทุกท่านมาร่วมโหวตเลือกองค์กรจิตอาสาขวัญใจประชาชน ที่คุณผู้ชมประทับใจมากที่สุดนะคะ ในช่วงน้ำท่วมนั่นเองนะคะ
อืม
ก็พิมพ์รหัสแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม นะคะ หรือว่าเข้าไปโหวตผ่านหน้าเว็บไซต์ NationChannel ได้นะคะ หรือว่าจะโหวตผ่านหน้า Facebook NationChannel ระวังภัยและ Twitter ตั้งแต่วันนี้หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม และจะประกาศผล Popular Vote สิบ อันดับ รวมถึงรายชื่อผู้โหวตที่ได้รับรางวัลอันดับ หนึ่ง สอง และ สาม วันที่ เก้า มกราคมทาง NationChannel และช่องระวังภัยด้วยนะคะ
สิบ อันดับ Popular Vote กลุ่มจิตอาสาขวัญใจประชาชน โดยการร่วมโหวตจากท่านผู้ชมทั่วประเทศ ผ่านทาง NationChannel ระวังภัยและ OK Nation อันดับหนึ่งทหาร อันดับสองวัดพระธรรมกาย อันดับสามรู้สู้ฝัด อันดับสี่กู้ภัยสว่าง อันดับห้ามูลนิธิร่วมกตัญญู อันดับหก Thai flood อันดับเจ็ดสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และอาสาคนไทยช่วยน้ำท่วม อันดับแปดน้ำขึ้นให้รีบบอก อันดับเก้าสภากาชาดไทย และอันดับสิบมูลนิธิป่อเต็กตึง
ทุกหน่วยงานแหละครับในบรรดาทั้งหมดที่ออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็ล้วนแล้วแต่เป็นหน่วยงานที่มีจิตอาสา
ค่ะ จิตอาสาทั้งสิ้นใช่ค่ะ
จิตสาธารณะนะครับมาช่วยโดยที่ไม่ได้มีการหวังสิ่งตอบแทนเลย
ใช่ค่ะค่ะเอาละค่ะ
นะครับ เราพักช่วงนี้สักครู่ฮะ
ค่ะ